พากย์ไทยเครื่องกระจายเสียงในที่สาธารณะ ทนายความสาวสวยเดินทางข้ามเวลาโดยบังเอิญและสร้างฉากในงานเลี้ยงแต่งงานของพระสนมเพื่อแก้แค้น สายลมเย็นยามค่ำคืนพัดผ่านเรือนร่างของวิริน เธอยืนอยู่กลางสวนหลวงที่ประดับด้วยโคมไฟนับร้อย กลิ่นหอมของดอกจำปีโชยแตะปลายจมูก แต่หัวใจกลับเต้นระรัวราวจะทะลุอก เสียงพิณบรรเลงแว่วมากับสายลม ท่ามกลางแขกเหรื่อในงานเลี้ยงแต่งงานของพระสนม ชุดไทยสีทองที่เธอสวมดูงดงามจนสะกดทุกสายตา แต่ภายใต้รอยยิ้มเธอกำหมัดแน่น เพียงหนึ่งก้าวเข้าสู่ท้องพระโรง ดวงตาของเธอก็สบกับพระสนมเจ้านั้น ผู้หญิงที่เคยทำลายครอบครัวเธอในอดีต รอยยิ้มของพระสนมสว่างไสวแต่เต็มไปด้วยพิษร้าย เสียงหัวเราะหวานดังลอดออกจากริมฝีปากแดงฉาน หัวใจของวิรินบีบรัดแน่น ความทรงจำอันเจ็บปวดหลั่งไหลเข้ามา ดวงตาของเธอเริ่มพร่ามัว ฝ่ามือของพระสนมยกจอกทองขึ้น น้ำสุราไหลอาบริมฝีกแดงสด ทุกสายตาจับจ้องการชิงดีในงานเลี้ยง แต่ไม่มีใครเห็น ในเงามืดข้างบัลลังก์ มือขาวเรียวอีกคู่ถือขวดเครื่องหอมประหลาด กลิ่นแปลกปลอมแทรกมากับกลิ่นบุหงา มันเย็นเยียบแทงเข้ารูจมูกของวิริน เธอหันขวับตามกลิ่น หัวใจเต้นสถาน ร่างของนางสนมคนหนึ่งยืนอยู่ตรงมุมม่าน ดวงตาไร้แววแต่เต็มไปด้วยแววร้าย วิรินยกจอกทองขึ้นบังหน้า เหงื่อไหลซึมข้างขมับ ปลายนิ้วสัมผัสขอบจอกที่เย็นเฉียบผิดปกติ ราวกับมันเป็นน้ำแข็งที่หลอมไม่ละลาย เสียงหัวเราะยังคงก้องในโสตประสาท แต่บัดนี้มันแปรเปลี่ยนเป็นเสียงกระซิบ แผ่วเบาแต่แหลมคมดังอยู่ข้างหู เจ้ากลับมาทำไม ร่างของวิรินแข็งค้าง เธอค่อยๆลดจอกลง เบื้องหน้าคือพระสนมที่ไม่มีเงาสะท้อนในกระจกทอง ดวงตาของพระสนมเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท ดวงตาสีดำสนิทจ้องลึกเข้าไปในจิตใจของวิริน หัวใจของเธอร่วงวูบเหมือนตกจากหน้าผา เสียงกระซิบแหลมคมยังคงวงเวียนอยู่รอบตัว ลมหายใจของเธอกระชั้นถี่ กลิ่นเครื่องหอมกลายเป็นกลิ่นคาวเลือดจางๆ แสงโคมไฟรอบงานเลี้ยงเริ่มสั่นไหว เงาของแขกเหรื่อบิดเบี้ยวไปมา เหมือนโลกทั้งใบเริ่มบิดเบี้ยวไปด้วย นิ้วมือเย็นเฉียบแตะข้อมือเธอจากข้างหลัง สัมผัสนั้นเย็นยิ่งกว่าน้ำแข็ง ขนทั่วร่างลุกซู่ เธอหันกลับไปอย่างรวดเร็ว เป็นหญิงในชุดไทยงดงามใบหน้าซีดเผือด ริมฝีปากแย้มยิ้มแต่ดวงตาว่างเปล่า เสียงกระซิบเอ่ยขึ้นอีกครั้ง งานเลี้ยงนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อต้อนรับเจ้า แสงไฟทั้งงานดับวูบ เสียงกรีดร้องของใครบางคนดังลั่น สายตาของวิรินพยายามปรับให้เข้ากับความมืด แต่สิ่งที่เธอเห็น คือเงาของพระสนมค่อยๆเคลื่อนเข้ามา ดวงตาสีดำยังคงจ้องเขม็ง รอยยิ้มที่เผยออกกว้างเกินกว่ามนุษย์จะยิ้มได้ และเสียงกระซิบสุดท้าย ข้ารอเจ้ามานาน มือเย็นเยียบของพระสนเอื้อมคว้าคอของวิริน ปลายนิ้วเรียวยาวแตะลงบนผิวเธอ ความรู้สึกเหมือนน้ำแข็งแทรกเข้าสู่กระดูก เธอพยายามจะกรีดร้อง แต่เสียงของเธอหายไปในความเงียบ ร่างกายขยับไม่ได้ หัวใจเต้นแรงจนเจ็บอก ความกลัวแล่นไปทั่วเส้นเลือด สายตาของแขกเหรื่อรอบงานเลี้ยง หันมาจ้องเธอพร้อมกัน ใบหน้าของพวกเขาเปลี่ยนเป็นหน้ากากว่างเปล่า ไร้ตาไร้ปากไร้ชีวิต พระสนมก้มกระซิบข้างหูเธอ เสียงเย็นเยียบแทรกเข้าไปในกระดูกสันหลัง เจ้าเข้ามาในอดีตนี้เพื่อความตายของเจ้าเอง วิรินรวบรวมแรงทั้งหมด ผลักพระสนมออกสุดแรง ร่างของพระสนมไม่ขยับเลยแม้แต่น้อย แต่มือเย็นเฉียบบีบรัดแน่นขึ้น แสงไฟวาบขึ้นอีกครั้ง ท้องพระโรงสว่างสลัว แต่กลับเต็มไปด้วยเงาสีดำที่ขยับไหว แต่ละเงาส่งเสียงครวญครางต่ำ เสียงพิณที่เคยไพเราะกลับกลายเป็นเสียงกรีดร้อง วิรินรู้สึกถึงแรงบีบที่ข้อมือ สายตาของพระสนมจ้องลึกเข้าไปในดวงตาของเธอ เจ้าจะไม่มีวันกลับไป ลมหายใจของวิรินขาดห้วง โลกทั้งใบหมุนวนรอบตัวเธอ เสียงกรีดร้องยังคงดังก้องในหู เหมือนมาจากอีกโลกหนึ่ง เงาดำรอบท้องพระโรงเริ่มไหลเข้าหาเธอ แต่ละเงามีแขนขาที่บิดเบี้ยวผิดธรรมชาติ พวกมันกระชากลากเสียงกรีดร้องโหยหวน ขณะที่สายตาทุกคู่ จ้องมาที่เธอ มือของพระสนมบิรัตหนักขึ้น ความเย็นแล่นเข้าหัวใจ เส้นเลือดทั่วร่างเหมือนจะแตกเป็นเสี่ยง เธอรู้สึกเหมือนเลือดหยุดไหล ร่างของพระสนมค่อยๆโน้มเข้ามาใกล้ ริมฝีปากซีดขาวกระซิบแผ่วเบา วิญญาณเจ้าคือของข้า วิรินกลืนน้ำลายเหนียวข้น เธอสัมผัสได้ถึงพลังบางอย่าง บางอย่างที่ลุกวาบขึ้นในอก มันร้อน ตรงข้ามกับความเย็นที่บีบตัวเธอ เธอกระชากข้อมือออก แรงต้านทานเหมือนมาจากพันเงาที่มองไม่เห็น เงาดำรอบตัวสั่นไหว พระสนมชะงักไปชั่วขณะ วิรินเงยหน้าขึ้น จ้องลึกเข้าไปในดวงตาสีดำสนิทนั้น เธอเห็นเงาของตัวเองในตาคู่นั้น แต่ไม่ใช่เธอ รอยยิ้มที่สะท้อนกลับมา เป็นรอยยิ้มเย็นชา และริมฝีปากของเงานั้นขยับเป็นคำเดียว เจ้าก็เป็นเช่นข้า หัวใจของวิรินแทบหยุดเต้น ร่างกายเธอสั่นสะท้าน เงาสะท้อนในดวงตาพระสนม ยิ้มกว้างเกินมนุษย์ ริมฝีปากของเงานั้นขยับช้าๆอีกครั้ง เจ้าจะกลายเป็นข้า ในที่สุด เสียงกระซิบดังราวสายลมเย็นเฉียบ วิรินรู้สึกเหมือนมือที่มองไม่เห็น กำลังดึงเธอลงสู่ความมืดเบื้องล่าง พื้นใต้เท้าเริ่มแตกร้าว เงาดำขยับไหวรอบขาเธอ เลื้อยพันร่างราวกับงู แขกในงานเลี้ยงยืนนิ่งราวกับรูปปั้น แต่สายตาทุกคู่ว่างเปล่าและมืดสนิท พระสนมยื่นใบหน้าเข้ามาใกล้ ลมหายใจเย็นเฉียบแตะผิวแก้มเธอ เจ้าจะไม่มีวันหนีจากคำสาปนี้ เสียงหัวใจของวิรินเต้นดังในหู ร่างกายของเธอเริ่มเย็นเชือกจากปลายนิ้ว ขณะที่เงาดำเลื้อยสูงขึ้น ถึงเอวเธอแล้ว และมือของพระสนมบีบรัดแน่นยิ่งกว่าเดิม รอยยิ้มบนใบหน้าพระสนมแปรเปลี่ยน ดวงตาสีดำสนิทส่องประกายวาววับ เธอเอ่ยเสียงเย็นเยียบ เจ้าจะเป็นส่วนหนึ่งของงานเลี้ยงนี้ตลอดไป เสียงหัวเราะต่ำของพระสนมดังสะท้อนในห้องโถง เงาดำไหลทะลักขึ้นมาจากพื้น เย็นเยียบพันรัดร่างของวิรินแน่น เหมือนถูกจับตรึงด้วยโซ่แห่งความมืด เธอพยายามขืนตัว แต่ยิ่งขืนเงายิ่งรัดแน่นขึ้น เหมือนมันมีชีวิต หัวใจของเธอเต้นแรงจนเจ็บแปลบ สายตาของแขกในงาน ที่เคยว่างเปล่าค่อยๆมีดวงตาสีดำปรากฏ พวกเขาทั้งหมดจ้องเธอ ดวงตานับร้อยจ้องมองไม่กระพริบ พระสนมยื่นมืออีกข้างมาแตะกลางอกของเธอ สัมผัสนั้นเย็นเฉียบลึกถึงกระดูก หัวใจเจ้าข้าจะขอรับไว้เอง วิรินกัดฟันแน่น ในอกของเธอ มีประกายแสงบางอย่างส่องว่า ความร้อนแล่นวูบผ่านเส้นเลือด เธอกำหมัดแน่นฝ่ามืออุ่นจนร้อนระอุ เงาดำรอบตัวสั่นสถานทันทีที่สัมผัสความร้อนนั้น เสียงกระซิบรอบตัวเริ่มแหลมขึ้น พระสนมขมวดคิ้ว ดวงตาสีดำทอประกายแสง แดงฉาน ไม่ได้เจ้าไม่ควรมีสิ่งนี้ เธอกระชากข้อมือของวิริน แต่คราวนี้ เงาดำที่พันรัดอยู่ เริ่มหลุดออกทีละเส้น มือของวิรินสั่นสถาน เธอรู้สึกได้ถึงเปลวไฟอุ่นร้อนที่ลุกขึ้นในฝ่ามือ แสงสว่างจางๆเริ่มแผ่กระจายจากกลางอก มันแตกต่างจากความมืดที่ปกคลุมรอบตัว เงาดำที่เคยพันรัดกรีดเสียงแหลม ราวกับมันรู้สึกเจ็บปวด เส้นเงาเริ่มม้วนงอหดกลับเข้าไปในความมืด ขณะที่ความร้อนแผ่ขยายกว้างขึ้น พระสนมจ้องเธอด้วยสายตาโกรธเกรี้ยว ริมฝีปากซีดขาวขบกัดแน่น เสียงกรีดร้องของเงาดำดังกึกก้องทั่วท้องพระโรง แขกในงานเริ่มกระตุกเกร็งราวกับเชิดด้วยเส้นด้าย เจ้าเป็นใครกันแน่ เสียงพระสนมดังลอดไรฟัน ดวงตาสีดำเปลี่ยนเป็นแดงฉาน แสงไฟในท้องพระโรงสั่นไหวอย่างรุนแรง วิรินจ้องกลับ ความกลัวในใจถูกแทนที่ด้วยแรงให้สุดท้าย เธอยกมือข้างที่ลุกเป็นเปลวขึ้นตรงหน้า และเอ่ยด้วยเสียงมั่นคง ข้าจะไม่เป็นเหมือนเจ้า แสงจากมือของเธอลุกวาบขึ้น เปลวไฟสีทองสว่างจ้าจนท้องพระโรงสั่นสะเทือน เงาดำทั้งหมดร้องโหยหวน และพระสนมถอยหลังไปหนึ่งก้าวเงาดำรอบตัวกระจัดกระจาย เหมือนถูกแรงบางอย่างผลักกระเด็น เสียงกรีดร้องสะท้อนก้องในอากาศ ลมเย็นพัดสวนเข้าหาเปลวไฟ พระสนมเบิกตากว้าง ร่างของเธอสั่นสะท้านอย่างเห็นได้ชัด มือที่เคยบีบข้อมือของวิรินคลายออก ริมฝีปากขาวซีดขยับช้าๆ เจ้าเป็นสายเลือดนั้น จริงหรือ แสงสีทองในมือของวิรินส่องประกายว่าไปทั่วท้องพระโรง แขกในงานเริ่มหยุดนิ่ง ราวกับต้องมนต์สะกดแห่งแสงนั้น พระสนมยืนนิ่ง แววตาเปลี่ยนจากโกรธเกรี้ยวเป็นหวาดหวั่น รอยยิ้มบิดเบี้ยวที่เคยเย็นชาแปรเปลี่ยนเป็นหวั่นไหว เสียงแหลมเล็กหลุดจากลำคอ เจ้าต้องไม่รอด ต้องไม่รอดไปจากที่นี่ พระสนมกรีดร้องสุดเสียง เงาดำที่เหลือทั้งหมดพุ่งเข้าใส่เธอ รวมตัวกันเป็นร่างสีดำสนิท แผ่ขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆราวกับสัตว์ร้ายจากนรก วิรินก้าวถอยหลัง ปลายนิ้วของเธอสั่นไหว แต่เปลวไฟสีทอง ยังคงลุกโชนไม่มีวันมอดดับ เงาดำขนาดมหึมาเคลื่อนตัวเร็ว เสียงคำรามต่ำก้องไปทั่วท้องพระโรง พื้นไม้สั่นสะเทือนทุกครั้งที่มันขยับ สายลมหนาวจัดพัดปะทะใบหน้าเธอ วิรินกำมือแน่น ความร้อนในอกแผ่ซ่านไปถึงปลายนิ้ว เปลวไฟสีทองแตกประกายสว่าง ลุกไหวเหนือฝ่ามือของเธอ พระสนมยืนอยู่หน้ากองเงาดำ ร่างบางที่เคยงดงามกลับบิดเบี้ยวไปทีละน้อย เส้นผมยาวสยายกลายเป็นเส้นเงาดำสนิท ดวงตาแดงฉานของนางจ้องเธอเขม็ง ข้าจะดึงเจ้าลงสู่นรกไปพร้อมกัน พระสนมยื่นแขนข้างหนึ่งออกมา เงาดำพุ่งออกจากปลายนิ้ว เหมือนงูยักษ์ย้ายที่หวังจะพันรัดร่างเธออีกครั้ง วิรินสูดลมหายใจลึก ความเย็นปะทะเปลวไฟในมือเธอ เสียงในอกของเธอตะโกนดังยิ่งกว่าก่อนหน้านี้ ข้าไม่ใช่เหยื่อของเจ้าอีกต่อไป เธอพุ่งไปข้างหน้า ฝ่ามือที่เต็มไปด้วยแสงสว่าง แทงเข้าไปกลางเงาดำที่พุ่งใส่เธอ เปลวไฟสีทองกระทบเงาดำ เสียงแตกสะท้อนดังสนั่นราวสายฟ้าฟาด เงาดำที่พุ่งใส่เธอกระจายหายวับกลางอากาศ กลิ่นควันไหม้บางๆลอยแตะปลายจมูก ร่างของพระสนมชะงัก ดวงตาแดงฉานเบิกกว้างอย่างไม่เชื่อสายตา เสียงคำรามของเงาดำดังระงม คลื่นความมืดกระเพื่อมไหวอย่างบ้าคลั่ง ไม่เจ้าต้องสยบต่อข้า พระสนมตะโกนสุดเสียง เงาดำทั้งหมดรวมตัวกันอีกครั้ง เปลี่ยนเป็นเงาร่างสูงตระหง่านเหนือหัวเธอ แผ่พลังมืดออกมาจนอากาศรอบข้างเย็นเฉียบ วิรินไม่ถอย เปลวไฟในมือเธอลุกโชนแรงยิ่งขึ้น ลมร้อนพัดสวนกระแสกับความมืด ปลายนิ้วของเธอส่องสว่างจนแทบมองไม่ได้ เธอก้าวเข้าไป อีกก้าว และอีกก้าว พระสนมกรีดร้อง เงาดำยกแขนขึ้น หวังจะกระหน่ำลงใส่เธอเต็มแรง แต่เพียงเสี้ยววินาที วิรินยกมือข้างที่เต็มไปด้วยเปลวไฟ ปะทะกับเงาดำนั้นโดยตรง แรงปะทะสั่นสะเทือนทั่วท้องพระโรง เปลวไฟสีทองระเบิดเป็นวงกว้าง แสงสว่างไล่เงามืดให้ถอยร่น เสียงแตกเปรี้ยดังลั่นในอากาศ เงาดำที่กระหน่ำใส่เธอแตกร้าวเป็นเสียง เศษเงาที่แตกกระจายส่งเสียงกรีดร้องโหยหวน ก่อนจะสลายกลายเป็นควันดำหายไป กลิ่นไหม้จางๆลอยอบอวลไปทั่ว พระสนมเซ่ถอยหลัง มือขาวซีดยกขึ้นปิดหน้า ดวงตาแดงฉานของนางสั่นระริก แสงไฟสะท้อนในดวงตาคู่นั้น สั่นไหว ไม่เจ้าเป็นแค่คนจากอีกยุคเจ้าไม่มีสิทธิ์ เสียงพระสนมขาดห้วง ร่างของนางสั่นสถาน เส้นผมสีดำเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเทาหม่น เงาดำที่เคยปกคลุมร่างหลุดลอกออกเป็นเส้นสาย วิรินยืนแน่วแน่ แสงในมือเธอไม่ลดน้อย ความร้อนที่แผ่ออกมาไล่ความเย็นชืดรอบตัว หัวใจของเธอเต้นสม่ำเสมอและแน่วแน่ ข้าเลือกเองว่าจะเป็นใคร เธอเหยียดฝ่ามือไปข้างหน้า เปลวไฟสีทองไหลรินออกจากปลายนิ้ว พุ่งตรงเข้าสู่ร่างของพระสนม เปลวไฟสีทองแทงทะลุร่างของพระสนม แสงสว่างเจิดจ้าแผ่กระจายรอบตัว เสียงกรีดร้องของพระสนมดังก้องสะท้อน ดวงตาสีแดงของนางเบิกโพลงด้วยความตกใจ ร่างของพระสนมเริ่มแตกร้าว ผิวซีดขาวปริแตกเป็นรอย เงาดำที่เคยห่อหุ้มหลุดร่วงลงสู่พื้น สลายเป็นเถ้าดำกระจายไปรอบท้องพระโรง ข้ายังไม่ยอม เสียงสุดท้ายของพระสนม ขาดห้วงไปกับแสงสีทองที่ลุกโชน ร่างของนางแตกกระจายราวกับแก้วที่แตกละเอียด เหลือเพียงเถ้าดำปลิวหายไปกับสายลม ทันใดนั้น เงาดำที่เกาะแนบอยู่กับแขกในงาน สลายหายไปพร้อมกัน ดวงตาของแขกแต่ละคนกลับมามีชีวิต สีหน้าเปลี่ยนจากว่างเปล่าเป็นตื่นตระหนก เสียงลมหายใจดังขึ้นพร้อมกัน บรรยากาศเย็นเยียบถูกแทนที่ด้วยความอบอุ่น แสงในท้องพระโรงค่อยๆสว่างขึ้น เหมือนเงามืดทั้งหมดไม่เคยมีอยู่ วิรินยืนนิ่ง มือของเธอยังคงมีประกายไฟอ่อนๆ แต่หัวใจเธอกลับสงบ เหมือนพายุที่เพิ่งผ่านพ้นไป เสียงลมหายใจของวิรินแผ่วเบา เธอมองไปรอบท้องพระโรงที่กลับมาเงียบสงบ แขกในงานเริ่มขยับตัว แววตาของแต่ละคนเต็มไปด้วยความงุนงง เสียงพิณที่เคยเป็นเสียงกรีดร้อง กลับมาแผ่วเบาเป็นทำนองอ่อนหวาน กลิ่นหอมของบุหงาค่อยๆกลับคืน ลมเย็นที่เคยหนาวจัดเปลี่ยนเป็นสายลมอ่อน วิรินสูดลมหายใจลึก เธอก้มมองฝ่ามือตนเอง เปลวไฟสีทองที่เคยลุกโชนค่อยๆเลือนหายไป เหลือเพียงความอุ่นซึมอยู่ในอก เงาดำหายไป พระสนมหายไป แต่ความรู้สึกของเธอ ยังอยู่ เสียงฝีเท้าดังขึ้นข้างหลัง ชายหนุ่มในชุดขุนนางเดินเข้ามาใกล้ ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความสงสัย แต่ในแววตามีประกายของความซาบซึ้ง ท่านหญิงพวกเรารอดแล้ว วิรินหันกลับ เธอไม่ได้เอ่ยคำใด เพียงแค่ยิ้มบางๆให้เขา เธอรู้ดี ว่าเธอไม่ได้เดินทางข้ามเวลามาเพียงเพื่อแก้แค้น แต่เพื่อปลดปล่อยพันธนาการของอดีต และค้นพบตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง ใต้ท้องฟ้ายามค่ำคืน เธอก้าวออกจากท้องพระโรง เดินผ่านสวนหลวงที่เงียบสงบ และในใจของเธอ พร้อมแล้วที่จะเดินหน้าต่อไป ในโลกที่เธอเลือกเอง